นักศึกษาครับพบกับผมอาจารย์สมบัติติวเตอร์มหาชนกับการติวเข้มเก็งข้อสอบภาค ก ก.พ.ครับชั่วโมงนี้เรามาดูเรื่องของการติวเข้มเก็งข้อสอบภาค กเรื่องการอ่านข้อมูลจากตารางครับ นักศึกษาครับ ข้อสอบประเภทนี้จะให้ตารางเรามาแล้วก็มีคำถามครับ ตัวเลขในตารางนั้นมีปัญหาอยู่ว่าตัวเลขค่อนข้างจะเยอะและที่สำคัญนั้นนะครับ คำถามของเขาที่เขาถามเรานั้นนะครับเราเข้าใจหรือไม่เราแก้ปัญหาได้หรือไม่แล้วก็เราต้องมีการคิดคำนวณด้วยโดยการใช้หลักพื้นฐานทางคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องครับ เราไปดูครับตารางนี้เป็นตารางแสดงผลการนับคะแนนเลือกตั้งของจังหวัดก ถึงจังหวัดจนะฮะกขคงจ จำนวนผู้มีสิทธิ์ในจังหวัดกมี 58,030 คน จำนวนผู้มีสิทธิ์ในจังหวัดขมี 77,394 คนอย่างนี้ครับแล้วก็มียอดรวมให้เราด้วยว่าใน 5 จังหวัดนี้มีผู้จำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับ 294,579 คน สำหรับผู้มาลงคะแนนแล้วนะครับเนื่องจากผู้มีสิทธิ์นะครับแล้วก็ผู้มาลงคะแนนผู้มาลงคะแนนนั้นนะครับ 18,308 คนนะครับสำหรับจังหวัดกและก็ 29,912 คนสำหรับจังหวัดข ร้อยละของผู้มาลงคะแนนคืออย่างนี้ครับ 23% มาจากไหนเอ่ย 23% นี้นะครับนำมาจากจำนวนผู้มาลงคะแนนหารด้วยจำนวนผู้มีสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับจำนวนผู้มาลงคะแนนหารด้วยจำนวนผู้มีสิทธิ์แล้วก็คูณด้วย100ออกมาเป็นร้อยละนั่นก็หมายความว่าถ้าใช้เลขง่ายๆก็คือให้เอา18เนี่ยตัวเลขหน้าคอมมาเนี่ย18แล้วก็หารด้วย58ครับแล้วก็คูณด้วย100ก็จะออกมาประมาณ 23% นี้ สำหรับใน จังหวัดขอนะครับผู้มาลงคะแนนนะครับ29ไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากเลข9เยอะแล้วก็ปัดขึ้นเป็น30นะครับก็เป็น30หารด้วย77แล้วก็คูณด้วย100เท่ากับ57อะไรอย่างนี้ทีนี้นะครับทางด้านขวาสุดช่องขวาสุดนี้นะครับเป็นเรื่องของบัตรเสียครับ บัตรเสียก็มีข้อมูลมาให้เรานะครับในจังหวัดไหนมีบัตรเสียมากที่สุดก็ดูตรงนี้เองโอเคนะครับยอดรวมบัตรเสียก็มีมาให้ด้วย เราไปดูครับคำถามในข้อแรกครับจำนวนผู้มาลงคะแนนของจังหวัดงองูเนี่ยมากกว่าจังหวัดกอไก่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ผู้มาลงคะแนนของงองูนี้นะครับนั่นก็คือ 22,360 คนใช่ไหมครับ จังหวัดกอไก่ก็คือ 18,308 คนครับ เราปรับนะครับตารางที่มีอยู่เมื่อกี้เนี่ยให้ง่ายก็คือเอาเฉพาะจังหวัดกอไก่กับงองูเนี่ยมาใช้นะครับกอไก่ก็คือเนี่ยนะแถวนี้ครับ โอเคนะครับ688อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นข้อมูลครับแล้วก็งองูตรงเนี้ย 1,900เนี่ยข้อมูลของเราเราก็นำข้อมูลเหล่านี้มาเหมือนเดิมนะครับอย่างที่นักศึกษาเห็นครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับนะเมื่อเรานำลงมาแล้วเราก็จะใช้ คณิตศาสตร์พื้นฐานนั้นมาคิดคำนวณโดยการใช้สูตรอย่างนี้ครับจำนวนผู้มาลงคะแนนของจังหวัดกอไก่มี 18,000 กว่าคน จำนวนผู้มาลงคะแนนของจังหวัดงองูก็มีจำนวนนะครับ 22,000 กว่าคนทีนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนผู้มาลงคะแนนของจังหวัดงองูเนี่ยมากกว่าจังหวัดกอไก่อยู่เท่าไหร่ให้เอางองูตั้งลบกอไก่อย่างนี้ แล้วก็หารด้วยฐานเดิมคือกอไก่ครับ นักศึกษาเวลาจำใช้อย่างนี้ก็ได้ครับจังหวัดงองูลบจังหวัดกอไก่หารด้วยจังหวัดกอไก่คือตัวไหนเป็นตัวลบตัวนั้นจะเป็นตัวหารครับ เพราะนั้นเนี่ยครับถ้าบอกว่ามากงอมากกว่ากออยู่เท่าไหร่ก็งอตั้งลบกอแต่ถ้าคิดเป็นร้อยละแล้วก็หารด้วยฐานเดิมคือกอไก่และอย่าลืมคูณด้วย100อย่างนี้ด้วยครับ ทีนี้เราไปดูต่อนะครับตัวเลขที่เราได้นั้นก็คือตัวเลขงองูตั้งก็คือ 20,000 กว่านี่แหละแล้วก็ลบด้วย 18,000 นะฮะ แล้วก็หารด้วย 18,000 ก็คือกอไก่นะก็คืององูนะฮะงองูลบกอไก่หารด้วยกอไก่แล้วก็คูณด้วย100ทีนี้ตัวเลขนี้มันเยอะจังเลยเราก็คงจะคิดคำนวณไม่ไหวหรอกเราใช้ตัวเลขง่ายๆดีไหมก็คือ 22,360 เนี่ยเอาเลข 22 ดีไหมครับมาใช้ สำหรับเลข18 18,308เนี่ยเราใช้เลข 18เนี่ยมาคิดอย่างนี้ครับ แล้วก็หารด้วยอะไรเอ่ย 18,308 เราหารด้วย 18 แล้วอย่าลืมคูณด้วย 100 อย่างนี้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ22ลบ18เหลือ4ครับ ก็คูณด้วย100แล้วหาร18อย่างนี้ผมเชื่อว่าพอได้นะครับก็เป็น400หารด้วย18ก็ออกมาเท่ากับ 22% กว่าๆหรือร้อยละ22ครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ไปดูว่าจำนวนผู้มาลงคะแนนของจังหวัดงองูมากกว่าจังหวัดกอไก่อยู่นะครับ 22.22 เป็นร้อยละ จำนวนผู้มาลงคะแนนในคำถามนี้จำนวนผู้มาลงคะแนนของจังหวัดงองูมากกว่าจังหวัดกอไก่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เราตอบไปเลยครับคิดเป็นร้อยละ22โดยประมาณที่ข้อ2นี่เองครับ